สวัสดีค่ะ วันนี้ป่านจะมาเล่าเรื่องราวการผจญภัยของป่านกว่าจะได้มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในอเมริกานะคะ ในช่วงโควิดค่ะทำไมถึงอยากมาอเมริกานะคะ เพราะว่าป่านอะมีความสนใจในเรื่องแบบ American Highschool แบบอยากลองมาอยู่ที่นี่สักแบบ1ปี อยากมารู้มันเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่เราสามารถแบบมาได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตอะค่ะนอกจากความสนใจที่มีต่อ American Highschool นะคะ รู้สึกว่าการที่เราได้มาต่างประเทศคนเดียวเนี่ย มาแลกเปลี่ยนมาต่างประเทศคนเดียว ไม่ได้มีพ่อแม่หรือพี่น้องอะไรมาด้วยเนี่ย แล้วเราก็ต้องมาอยู่แบบในที่ใหม่กับครอบครัวใหม่มาโรงเรียนใหม่อะไรหมดเลย รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมากเลยค่ะ จะมาเล่าเรื่องราวตอนก่อนสมัครเลยนะคะ ก็คือตอนนั้นอยู่ม.3 เราอะก็ได้ไปลองดูตอนนั้นดูโครงการแลกเปลี่ยนไว้เยอะมาก แล้วก็ดูไว้แบบเอ้ย มีอันไหนน่าสนใจบ้าง สรุปก็คือเราก็เลือกที่จะมากับ AFS นะคะ เรารู้สึกว่าแบบเอ้ย AFS เราเคยได้ยินบ่อย เราก็เลยลองดู แต่ว่าสรุปคือวันนั้นอะตอนนั้นมันเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะรับสมัครแล้ว คือแบบ final call แล้วรอบสุดท้ายแล้วแบบวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายที่เขาอะจะรับนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้ว เราก็เลยแบบเฮ้ย แล้วเราอะก็ขอคุณพ่อบอกว่าแบบ <laughs> ขอไปในช่วงเวลาเรียนเราขอไปข้างนอกกับคุณพ่อได้ไหมขอถ่ายรูปสมัคร AFS นะคะ แล้วก็เลย <laughs> โดดเรียนไปถ่ายรูปไปทำเอกสารอะไรใด ๆ สรุปก็คือเราก็สมัครทันนะคะแล้วก็เป็นสมัครทันแบบเฉียดฉิวเลย ได้มาสมัครมาโครงการ AFS ค่ะ หลังจากที่เราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบแรกก็คือการสอบข้อเขียน ซึ่งการสอบข้อเขียนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นข้อสอบที่ไม่ยากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นข้อสอบที่สามารถวัดได้ว่าเรามีความเชี่ยวชาญในการตอบการอ่านภาษาอังกฤษมากแค่ไหน เขาก็จะ test เราในจุดนั้นเลย หลังจากที่เราผ่านข้อเขียนแล้วเนี่ย เราก็จะมาต้องสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นรอบที่2พอเราสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนโต๊ะสัมภาษณ์ แล้วก็จะมีคุณครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีรุ่นพี่ FS ที่เขาเคยไปมาก่อน เขาก็จะถามเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เขาจะดูความสามารถในการพูดการตอบภาษาอังกฤษของเรา ต่อไปเขาก็จะให้สถานการณ์ ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราจะรับมือยังไงแล้วเราจะสามารถตอบเขาได้ยังไง ต่อไปนะคะ หลังจากที่การสอบแบบมีโต๊ะสัมภาษณ์เนี่ย ก็จะมีกิจกรรมกลุ่ม เขาสามารถดู attitude ดู personality ดู teamwork ดู leadership quality ของเราได้ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมให้ทำกับนักเรียนที่สมัครมาเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้มาทำกิจกรรมกลุ่มด้วยกัน ก่อนสอบรอบ2นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกในเว็บไซต์นะคะ ว่าเราอ่ะอยากไปประเทศไหนของที่ได้เห็นอ่ะ นี่ก็มีให้เลือกเป็นเหมือนมีอเมริกา มีอาร์เจนตินา แล้วก็มีจีน ซึ่งเราก็เลยได้เลือกตามลำดับนั้นเลยนะคะ ก็คือเราเลือกอเมริกาเป็นอันดับ1เราเลือกเหมือนอาร์เจนตินาเป็นอันดับ2แล้วเราจะเลือกจีนภาคพื้นทวีปเหนือเป็นอันดับที่3ค่ะ แล้วเราก็รอผลรอบ2นะคะ ซึ่งก็แบบมีความตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าศูนย์ของเรามีโควต้าให้นักเรียนไปอเมริกาแค่2คนนะคะ และแล้วผลก็คือเราได้ไปสหรัฐอเมริกาตัวจริงค่ะ ตอนนั้นดีใจมากเลยทุกคน พอเราติดตัวจริงแล้วนะคะ แล้วก็ต้องไปประชุมต่างๆ ตามที่ AFS เขากำหนด หลังจากนั้นก็จะมีการสอบข้อสอบ ELTIS ซึ่งการสอบข้อสอบ ELTIS เนี่ยมันจะเป็นข้อสอบเหมือนข้อสอบที่ AFS Thailand จะส่งให้ AFS USA ซึ่ง AFS USA เนี่ยก็จะนำคะแนนที่เราได้นะคะ ไปเหมือน match เราให้กับโรงเรียนที่เราจะได้ในอนาคตค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการตรวจร่างกาย มีการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆ ที่มันสำคัญที่เราจำเป็นต้องฉีดก่อนที่จะได้ไปประเทศเขานะคะ ในช่วงนี้ก็คือต้องทำเอกสารเยอะมาก ทำเอกสารเยอะมากจริงๆค่ะ เราต้องมีเขียน letter มีเขียน letter ให้ host มีเขียน letter ให้ host ในนามของพ่อแม่ และคือต้องมีเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็ต้องมีตามขอ transcript ขอ letter of recommendation แล้วก็ต้องขอจดหมายจากอาจารย์ คือมันมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็โชคดีที่เราสามารถผ่านทุกอย่างมาได้นะคะ ตอนนั้นหลังจากที่เราทำเอกสารทั้งหมดนั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอค่ายเตรียมความพร้อมที่เขาจะจัดให้นักเรียนแลกเปลี่ยน แล้วก็แบบ เอ้ย ตอนเนี้ยคือแบบอีกประมาณแค่ครึ่งปีเราก็จะได้บินแล้วนะ ตอนนั้นตื่นเต้นมาก ทุกคนลองจินตนาการว่าแบบ เอ้ย อีกไม่ถึงปีอะเราจะได้ไปแบบอีกประเทศนึง เราจะเหมือนไปอยู่ประเทศอื่น เราจะได้ไปอยู่ที่ใหม่ในสถานที่ใหม่ เหมือนครอบครัวใหม่ คือแบบมันจะเป็นประสบการณ์1ปีที่เราจะไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแล้วอะทุกคน ตื่นเต้นมากแล้วมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กแล้ว เอ้ย ความฝันของเราอะจะเป็นจริงสักทีแล้วนะ และแล้วโควิดก็เริ่มระบาดนะคะ ตอนช่วงแรกอะทุกคนก็คงทราบว่าอเมริการะบาดหนัก เอาจริงๆอะเราก็เห็นลางแล้วว่าคงไม่น่าได้ไป แต่ว่าก็แบบมีความหวังว่าแบบขอให้ได้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีลางเล็กๆ แต่ก็สรุปก็คือเขายุติโครงการนะคะ ก็คือทาง AFS เนี่ยเขาก็ยุติการเดินทางของนักเรียนรุ่นที่ 59 ก็คือรุ่นที่เราได้ไปนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เศร้ามากของเรานะคะ คือ sad มาก เอ้ย เราไม่ได้ไปแล้ว มันก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเราก็เข้าใจทางโครงการที่เขาว่ายุติ เพราะว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยทั้งสำหรับเราแล้วก็ทางฝั่งเขานะคะ ก็คือมันเป็นทางที่ safe ที่สุดแล้ว แล้วเราก็เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่เขาอ่ะแบบไม่อยากให้เราไป เพราะว่าก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเรา ตอนนั้นอ่ะก็บอกตรงๆเลยว่าแบบเริ่มตัดใจแล้ว เราไม่ต้องไปอเมริกาก็ได้แบบมันไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้ คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น ผ่านตอนนั้นไป 3-4 เดือนนะคะ แล้วก็ได้เมลจาก AFS มาว่าเหมือนบอกว่าแบบเอ้ยเรายกเลิกเราขอออกจากโครงการ ซึ่งเราอะยังไม่ได้ยุติเลย เราอะนึกว่าเราอะรู้สึกว่าแค่ตอนนั้นอะปีนั้นเราจะไม่ได้ไป แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าปีต่อไปอะเราจะไม่ได้ไป ก็คือปีหน้าเราอาจจะยังอยากไปอยู่นะ ตอนนั้นอะเราก็เลยต้องรีบตัดสินใจว่าแบบเอ้ย เราจะไปดีไหม เพราะว่าแบบตอนนั้นโควิดก็ยังระบาดอยู่ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจที่จะไปอะตอนนั้นอะต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ยาวๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่คุยอะเราก็คือตัดสินใจที่จะไม่ไป แล้วก็อาจจะมาเสียใจทีหลังว่าแบบเอ้ยทำไมตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบสร้างโอกาสให้ตัวเองเลย ตอนนั้นนะคะ ระหว่างที่โควิดกำลังระบาดอยู่เราก็เลยตัดสินใจ ยังอยากไปอยู่ค่ะ <laughs> เราก็ตัดสินใจจะสู้ให้สุดนะคะ ไปหรือไม่ได้ไปเนี่ยเราก็ขอสู้ให้สุด หลังจากนั้นก็คือคุยกับคุณพ่อคุณแม่ยาวๆเลยนะคะ พอคุณพ่อคุณแม่อนุมัติแล้วเราก็ไปติดต่อ AFS ขอรักษาสิทธิ์ค่ะ ทาง AFS ก็ให้เรารักษาสิทธิ์อยู่นะคะ ตอนนั้นดีใจมากเลยก็คือแบบเอ้ย เรายังพอมีความหวังอยู่ ทุกคนจำได้ไหมคะว่า ก่อนที่เราจะไปปีนั้น เราต้องทำเอกสารเยอะมาก การที่เราถูกเลื่อนมาจะมาอยู่ปีนี้ เราก็ต้องทำเอกสารใหม่เกือบหมดเลยค่ะ <laughs> คือบอกตรงๆเลยว่าตอนนั้นเหนื่อยมากเลยทุกคนจำได้ว่าตอนนั้นอะนั่งรถจากกรุงเทพกลับไประยองไปโรงเรียนเก่าเพื่อไปขอทรานสคริปต์ใบเดียว เพื่อประกอบเอกสารค่ะ ตอนนั้นคือทำเอกสารหัวหมุนมากเลยทุกคนคือมันแบบขั้นตอนเยอะจริงๆ แต่ว่าสรุปก็คือทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ หลังจากทำเอกสารมาอย่างยากลำบากก็สามารถเสร็จได้โดยลุล่วงนะคะ แผนตอนแรกของเราก็คือเราจะมาสมัครตอนม.3 ใช่ไหมคะ แล้วเราอ่ะจะได้ไปอเมริกาตอนม.4 แต่สรุปคือเราถูกเลื่อน แปลว่าเราอ่ะทำเอกสารมาตอนม.4 และเราอ่ะจะได้ไปตอนม.5 แทนค่ะ สรุปก็คือจากที่เราต้องรอมาอเมริกา 1 ปีกลับกลายเป็นเราต้องรอมาอเมริกา 2 ปีนะคะ จริงๆ ตอนกลับมามองจากตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ย กว่าที่เราจะได้มาถึงจุดเนี้ยมันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากมากๆ กว่าที่เราได้มาอยู่อเมริกาได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ host family ค่ะ AFS ก็บอกว่าแบบเอ้ยได้ host family แล้วนะ แล้วเราอ่ะก็จะไปเข้าค่าย AFS แล้วก็ได้มาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันค่ะ สิ่งที่ป่านได้เรียนรู้นะคะ จากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันแบบเหนื่อยมันยากมันเครียด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าในอนาคตอะค่ะผลที่ได้มาเราจะภูมิใจกับมันไหมเราจะรู้สึกดีใจไหมเราจะรู้สึกดีใจหรือเปล่าที่เราได้ทำสิ่งนั้นเราได้แบบสร้างโอกาสให้ตัวเองตั้งแต่แรกอะบางทีมันรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะคะ มันคุ้มค่ามากเลยที่เราได้สู้แล้วก็ผ่านสิ่งที่ยากในจุดนั้นไปป่านได้ลองกลับมาคิดนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นที่โควิดระบาดเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินใจที่จะมารักษาสิทธิ์กับโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยและเรายังกังวลกับสถานการณ์ตอนนั้น และไม่ได้สร้างโอกาสให้ตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาในจุดนี้นะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้มาประเทศสหรัฐอเมริกาทำตามความฝัน แล้วก็ไม่ได้มาอยู่ในอเมริกาที่เหมือนแบบสถานการณ์เกือบปกติแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวการเดินทางของป่านประมาณระยะเวลา 2 ปีกว่าๆกว่าที่ป่านจะได้เป็นตั้งแต่ป่านสมัครเข้าโครงการ AFS จนมาถึงปัจจุบันเลยค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิดีโอของป่านนะคะ ที่จะได้มานั่งคุยกับกล้อง ตอนนี้อัปเดตชีวิตนะคะ โรงเรียนยังไม่เปิดเลยค่ะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่แบบประมาณเกือบ 3 อาทิตย์แล้วเอยตื่นเต้นมากๆเลย รู้สึกว่าตัวเองปรับตัวได้เยอะมาก แล้วก็ต้องออกจาก comfort zone ตัวเองเยอะมาก วิดีโอเกี่ยวกับการปรับตัวหรือว่า culture shock เนี่ย เดี๋ยวอัดวิดีโอออกมาเป็นคลิปแยกออกมาให้รับชมกันได้แน่นอนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของป่านนะคะ